สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับ บอกกันสักนิดนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเช็คนะฮะ วันนี้เรามาโพสต์กันในเพจนะครับ อ่า เดี๋ยวหาเพจตัวเองไม่เจอ <laughs> เดี๋ยวนะ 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 นะครับ อ่า โอเค วันนี้โพสต์ในเพจเขาเรียกผมว่าหมอเมนเนาะ โอเคนะครับ ปึ๊บ ขึ้นไหมนะครับ คือโพสต์ในเพจเนี่ยอาจจะ คือในเพจอะคนตามน้อยไงนะครับ อ่ะ ขึ้นแล้วหนึ่งคนนะฮะ อ่า คนดูหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ คือปกติคนดูก็น้อยอยู่แล้ว <laughs> เพราะในเพจนี้คนดูน้อยกว่าเดิมอีกนะ เอ่อ โอเค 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 สักครู่นะครับ สักครู่นึงท่านใดเข้ามาแล้วนะ บอกหมอหน่อยนะครับ ภาพและเสียงเป็นอย่างไรนะครับ โอเคไหมนะฮะ ชึบ ยังหมุนติ้วๆอยู่เลยนะฮะ ในเพจตัวเองเนี่ยนะ อ่า อ่า มาแล้วนะฮะ ขออนุญาตแชร์เข้า Facebook ตัวเองแล้วกัน นี่ Facebook ตัวเองอ่ะ แค่นี้พอ Facebook ตัวเองนะฮะ จะพยายามเช็คภาพและเสียงไงนะครับ ว่าเป็นอย่างไร อ่ะ โอเค คนดูสองคนนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ เริ่มเลย ก็วันนี้นะครับ หมอจะขออนุญาต เอ่อ มาพูดเรื่องของคำแนะนำการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะ สำหรับเด็กและวัยรุ่นอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไป และคำถามที่พบบ่อยนะครับ เขียนโดยนะครับ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงวณัฐปรียาพงษ์สามารถนะครับ อันนี้อัปเดตเมื่อตอน เก้า สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะ อาทิตย์นิดๆนะครับ เหตุผลทำไมหมอถึงสนใจการฉีดวัคซีนในเด็กและวัยรุ่นนะครับ ก็ต้องบอกว่าคน คนไข้นะที่หมอดูนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเด็กวัยรุ่นแหละ แล้วก็เด็กวัยรุ่นเนี่ยตั้งครรภ์ก็มีอยู่ระดับหนึ่งนะครับ คำถามคือว่าวัยรุ่นตั้งครรภ์ฉีดวัคซีนตัวไหนดีคุณหมอนะครับ ตอนนี้ถูกถามมาอย่างนี้เลย ย้ำอีกทีนะฮะ วัยรุ่นท้องนะฉีดวัคซีนตัวไหนดี คำว่าวัยรุ่นของหมอเนี่ยก็เจอ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า คือต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยเราเรียกว่าท้องวัยรุ่นนะครับ เอาว่าถ้าจะวัยรุ่นเยอะๆหน่อยก็คือต่ำกว่า สิบห้า ปี กลุ่มนี้เนี่ยก็ยังมีคนท้องอยู่นะนะครับ คำถามคือเขาฉีดวัคซีนตัวไหนดี เพราะอย่างที่เราทราบกันนะครับ วัคซีนโควิดกับในเด็กเนี่ยข้อมูลยังไม่เยอะเท่าไหร่อ่าหมอก็เลยเอาอัปเดตนี้มานะครับ ขออนุญาตอ่านตามเลยนะคร่าวๆก็คือบอกว่าในภาพรวมเนี่ยการติดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยในเด็กเนี่ยน้อยกว่าผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็คนที่เป็นเนี่ยมักจะไม่รุนแรงนะครับ ดังนั้นราชวิทยาลัยกุมารนะครับแห่งประเทศไทยจึงมีความเห็นสอดคล้องกับองค์การอนามัยโลกนะครับ โดยยังไม่จัดเด็กปกติที่มีสุขภาพดีเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ เนื่องจากขณะนี้วัคซีนยังมีจำกัดนะครับ โอเค อย่างไรก็ดีนะครับ แนะนำให้ฉีดวัคซีนป้องกันนะครับ ในเด็กและวัยรุ่นอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไปที่มีความเสี่ยงสูงต่อการติดโควิดนะครับ ที่รุนแรงและเสียชีวิตนะครับ ในจังหวัดที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับ โอเค เพราะนั้นคำแนะนำของราชวิทยาลัยกุมารนะมีดังนี้คือ หนึ่ง นะครับ ยังไม่แนะนำสำหรับเด็กทั่วไปที่แข็งแรงดีในขณะนี้จนกว่าจะมีวัคซีนที่มากขึ้น และมีข้อมูลเรื่องประสิทธิภาพและความปลอดภัยในเด็กเพิ่มเติมนะครับ อย่างไรก็ดีแนะนำให้ฉีดวัคซีนในเด็กนะครับ และวัยรุ่นตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปที่กรณีที่มีความเสี่ยงนะครับ เป็นโรคเรื้อรังที่จะทำให้เกิดโควิด สิบเก้า รุนแรงนะครับ ตามคำแนะนำนะครับ ณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง มีโรคอ้วน ดัชนีมวลกายมากกว่า สามสิบห้า นะ เอา อันนี้เอามากกว่า สามสิบห้า นะครับ มีน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมขึ้นไปในเด็กอายุ สิบสองถึงสิบสาม นะ น้ำหนัก แปดสิบ กิโลกรัมขึ้นไปในเด็ก สิบสามถึงสิบห้า เก้าสิบ กิโลกรัมขึ้นไปในเด็ก สิบห้าถึงสิบแปด นะครับ หรือเด็กอ้วนที่มีภาวะหยุดหายใจนะครับ จะบอกอย่างที่หมอเล่าให้ฟังนะวันก่อนหมอเจออายุ สิบหก หนัก หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ คือแน่นอนมีความเสี่ยงแน่นอนครับ โรคที่สองก็คือว่ามีโรคทางเดินหายใจเรื้อรังนะครับ รวมถึงโรคหอบหืดนะที่มีอาการปานกลางหรือรุนแรง สาม คือโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับ โรคหลอดเลือดสมองเป็นต้น มีโรคไตวายเรื้อรัง โรคมะเร็งและภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ โรคเบาหวานนะครับ โรคกลุ่ม กลุ่มโรคพันธุกรรมรวมทั้งดาวน์ซินโดรมนะ เด็กที่มีภาวะบกพร่องทางระบบประสาทอย่างรุนแรงและในเด็กที่มีพัฒนาการช้านะครับ โอเค อันนี้ก็คือโดยสรุปเลยนะครับ เนื้อหาใจความสำคัญเนี่ยอยู่ที่นี่นะครับ แล้ว ทางราชวิทยาลัยก็ บอกต่อนะครับ บอกว่าการฉีดวัคซีนในเด็กเนี่ยแตกต่างกันในแต่ละประเทศนะครับ อเมริกา แคนาดา สิงคโปร์เนี่ยให้ฉีดวัคซีนในเด็กอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีทุกรายนะ ทั้งในเด็กปกติและถ้ามีความเสี่ยงนะครับ แต่ว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยแนะนำให้ฉีดเฉพาะกลุ่มเสี่ยงนะครับ องค์การอนามัยโลกยังไม่แนะนำให้ฉีดในเด็กปกตินะครับ เนื่องจากวัคซีนยังไม่พอนะครับ อยากให้ฉีดในเด็กที่มีกลุ่มเสี่ยงก่อนนะครับ แล้วก็ในขณะนี้วัคซีนที่ มีข้อมูลนะครับ รับรองถึงประสิทธิภาพความปลอดภัยในเด็กอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไปเป็นวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับ และตอนนี้ประเทศไทยก็มีใช้แล้ว นี่คือเมื่อสิงหาหกสี่นะครับ โอเค แล้วก็ของ Pfizer BioNTech เนี่ยนะครับ ได้รับการรับรองให้ใช้ในสหรัฐอเมริกาในภาวะฉุกเฉินนะครับ ตั้งแต่เด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วก็พูดถึงโดสอะไรไปนะครับ พูดถึงงานวิจัยไป ประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการป้องกันโควิด สิบเก้า ที่แสดงอาการนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยนะ มีความปลอดภัยสูงไม่แตกต่างกันจากการฉีดวัคซีนในกลุ่มอื่นๆนะครับ ภาวะข้างเคียงที่พบได้บ่อยก็เช่น เจ็บตำแหน่งที่ฉีดนะครับ มีอ่อนเพลีย มีปวดศีรษะได้นะครับ อาจจะมีบวมแดงในตำแหน่งที่ฉีดยา อาจจะมีไข้หนาวสั่นคลื่นไส้อาเจียนปวดเมื่อย ปวดข้อเป็นต้นนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเข็มสองมากกว่าเข็มแรกนะครับ แล้วก็ตัว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยพบรายงานเรื่องของ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ หรือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบนะจากการฉีดวัคซีน โดยเฉพาะในผู้ชายอายุ สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปีนะครับ ส่วนใหญ่มักพบภายใน สองถึงสาม วันแรกนะหลังจากฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะครับ อย่างไรก็ดีส่วนใหญ่หายเองนะ อันนี้ส่วนใหญ่หายเองนะครับที่เพิ่มเติม กลับมานะครับ พูดถึงวัคซีนตัวซีโนแวคกับซีโนฟาร์มที่นี้ที่มีในประเทศไทยนะครับ เมื่อกี้หมออ่านเจอแล้วเดี๋ยวหายไป โอเคนะครับ สำหรับวัคซีนชนิดที่มีในประเทศไทย ในปัจจุบัน เช่น ซีโนแวค ซีโนฟาร์ม ยังมีข้อมูลในเด็กจำกัดนะครับ โดยยังเป็นการศึกษาวิจัยระยะ หนึ่งถึงสอง เท่านั้น จึงยังไม่แนะนำให้ฉีดในเด็กนะครับ ในขณะที่ในขณะนี้จนกว่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติม อันนี้หมออ่านตามนี้เลยนะครับนะ โอเค ส่วนตัวโมเดอร์นานะ ได้รับการรับรองให้ฉีดในเด็กและวัยรุ่นอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปในยุโรปแล้วนะครับ โดยมีหลักฐานเชิงประจักษ์ถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยในการศึกษา ของวัคซีนชนิดนี้จากการศึกษาในระยะที่ สองถึงสาม แล้วเช่นกันนะครับ ของประเทศไทยก็รอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีคำแนะนำเพิ่มเติมมา อย่างไรก็ดีที่เราเห็นข่าวกันเนาะ ว่า ตัว วัคซีนเชื้อตายเนี่ยฉีดในเด็ก สาม ขวบขึ้นไปนะครับ อันนั้นก็เป็นรายงานจากในต่างประเทศ หมอขออนุญาตย้ำของรายงานของ ราชวิทยาลัยกุมารก่อนนะครับนะ ก็คือตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวโดยย้ำอีกทีนะ โดยส่วนตัว ข้อมูลทั้งหมดที่มีถ้าจะฉีดในคนท้องที่เป็นวัยรุ่น เอาว่าปลอดภัยที่สุด ก็คือตัว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ Pfizer แน่นอนครับ Moderna ก็ได้นะครับนำปลอดภัยที่สุด ส่วนตัวที่เรามีอยู่ตอนนี้เยอะๆ คือตัว Sinovac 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 นะครับ Sinopharm เนี่ยข้อมูลยังไม่เยอะนักนะครับ ส่วนตัว AstraZeneca ในนี้ไม่ได้เขียนไว้นะ ในนี้ไม่ได้เขียนไว้ เท่าที่หมอดูข้อมูลนะครับ จะค้นจากทางอินเทอร์เน็ตนะ ก็ต้องบอกงี้อ่ะของ ดับเบิลยู เอช โอ ก่อนละกัน ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่าก็ยังไม่แนะนำให้ฉีดในเด็กนะ ตัว AstraZeneca ส่วนในสหราชอาณาจักรนะครับ ที่แนะนำให้ฉีดในเด็ก ก็ให้ฉีดตัว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับ ไม่ได้ตัว AstraZeneca นะครับ อืม ก็นี่แหละครับ ข้อมูลที่หมอรวบรวมมามีประมาณนี้นะครับ ส่วนในเด็กวัยรุ่นจะฉีดไม่ฉีด อาจจะต้องรอข้อมูล อย่างเป็นทางการนะ ของราชวิทยาลัยสูนะของประเทศไทยนะครับ ก็น่าจะมี รายงานมาให้ ได้อ่านกันเร็วๆนี้นะครับผม โอเคมีชัดเจนนะครับ คุณฮานาฟี บอกว่าไลฟ์ในเพจไม่ขึ้นเตือนเหรอ อืม ครับ คุณโบวี่บอกว่าวัคซีนตัวไหนปลอดภัยในแม่ท้องที่สุดก็ข้อมูลที่เยอะสุดก็เป็นพวกกลุ่ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับ คุณพิมลรัตน์บอกว่ายินดีกับครั้งที่ร้อยหนึ่งพันหนึ่งราตรีนะครับลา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  โอเค คุณพิซซี่บอกว่ามาเมื่อวานมีเกม โปรดใช้วิจารณญาณนะประมาณนั้นนะครับเนาะโอเค นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่อยู่ด้วยกันตอนเที่ยงคืนวันนี้นะครับ แล้วก็เข้าใจแล้วเดี๋ยวไป โพสต์ต่อเหมือนเดิมนะครับใน Facebook ตัวเองนะ น่าจะคนได้เห็นเยอะกว่านะครับ คนที่ดูจะได้มีประโยชน์ด้วยนะครับผม โอเคนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผม แล้วยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาที เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผม สวัสดีครับ